แต่สิ่งที่มันจะพ่วงมาในเรื่องงานนะคะ มันคือเรื่องเงินนะคะ
อืม
เพราะว่าในราศีสิงห์ในช่วงจังหวะห่วงนี้มันคืองานที่คุณมีโอกาสในเรื่องแปลกๆ งานแปลกๆเนี่ยมันมาให้เงินคุณ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมื่น เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงเกตมฤตยูสายมูห้ามพลาด ราศีสิงห์งานแปลกแปลก
งานแปลกๆ ก่อนรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะนะงานแปลกๆของชาวราศีสิงห์ซึ่งนะคะ
ครับ อืม
ด้วยดาวมฤตยูกับดาวเกตเนี่ยอยู่เรือนงานนะคะมันก็เลยจะมีความแปลกก่อนอื่นต้องทราบก่อนว่ามันแปลกเพราะอะไรนะคะ
อืม
ดาวเกตเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความเร้นลับ ญาณหยั่งรู้นะคะต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม
เพราะงั้น งานที่ราศีสิงห์จะมีโอกาสสัมพันธ์ก็คือต่างประเทศด้วยนะคะ ส่วนมฤตยูเนี่ยนะเป็นดาวบาปเคราะห์เนาะ ดาวเกตเป็นดาวสุภเคราะห์ มฤตยูเนี่ยเป็นทั้งได้ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีแต่ว่าเป็นบาปเคราะห์
อืม
แล้วที่สำคัญมฤตยูเป็นตัวแทนของการปรับปรับนะคะ ปัจจุบันทันด่วนนะคะ อะไรที่นะคะสิบเท่านะ เพิ่มก็เพิ่มสิบเท่า ลดก็ลดสิบเท่านะคะ แล้วมีความปรับปรับเป็นที่ตั้ง สองดาวนี้นะคะ ถ้าพูดถึงก็มีความหมายของจิตวิญญาณ หรือภาคจิตวิญญาณ หรือความรู้สึกซะส่วนมากนะคะ แต่ทีนี้พอราศีสิงห์เนี่ยมาอยู่ความหมายของเรือนงาน
อืม
มันก็เลยจะมีความแปลกนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับงานทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ งานเก่างานใหม่ งานต่างประเทศ
ครับ
งานที่มาปุบปับแล้วเราคิดได้เลย เฮ้ย มันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ อะไรที่ไม่เคยคาดคิดหรือไม่คาดหวัง หรือไม่เคยมีความรู้สึกมาก่อนในเรื่องงาน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเรื่องงาน จะเกิดขึ้นกับชาวสิงห์ในช่วงนี้ค่ะ
ครับ คราวนี้นะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยสถิตในราศีพฤษภเนี่ยก่อนอยู่แล้วนะครับ
อืม
พอวันที่ สิบสาม กันยาเนี่ยดาวเกตที่สถิตอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยจะย้ายเข้าสถิตในราศีพฤษภไปเจอกับดาวมฤตยูนะครับ
ค่ะ อืม
โดยดาวเกตเนี่ยจะสถิตอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยาจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกา สองเดือนโดยประมาณนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นห่วงเวลาในการทำนายของเรา สอง เดือนนี่บอกได้เลยว่าเข้มข้นมาก มันจะมีอะไรประหลาดๆมาให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ <chuckles>
ว้าวอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
คราวนี้ มันจะประหลาดยังไงมั่ง ว้าวยังไงมั่ง เดี๋ยวฟังอาจารย์ศรีเลยครับ
ค่ะ อย่างเมื่อกี้นะคะ อาจารย์บอกไปแล้วว่าดาวเกตมฤตยูอยู่เรื่องงาน เพราะฉะนั้นคุณจะมีความว้าวในเรื่องงาน
อืม
เพราะฉะนั้นชาวสิงห์ทั้งหลายนะคะ หนึ่ง ถ้าท่านสัมพันธ์ต่างประเทศ มีโอกาสมากว่านะคะ งานนั้นจะได้งานปุบปับจากต่างประเทศ งานเป็นจ็อบจ็อบนะคะ งานที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ๆก็มาโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อน
อืมครับ
หรือนะคะ แม้แต่งานที่เราไม่เคยทำก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะ
ครับ
หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะแต่สิ่งที่ตามมาอันนี้น่าสนใจมากกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าลำพังแค่งานเนาะมันก็ไม่น่าสนใจ
อือฮึ
แต่สิ่งที่มันจะพ่วงมาในเรื่องงานนะคะ มันคือเรื่องเงินนะคะ
อืม
เพราะว่าในราศีสิงห์ในช่วงจังหวะห่วงนี้มันคืองานที่คุณมีโอกาสในเรื่องแปลกๆ งานแปลกๆเนี้ยมันมาให้เงินคุณนะคะ
อืม
โดยที่ตัวเราต้องไปคิด เฮ้ย อยู่ๆงานนี้เข้ามา เฮ้ย ถ้าทำอันนี้มันต้องได้เงินแน่เลยหรือคุณไปเห็นโอกาสบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
หรือคนให้โอกาสในบางสิ่งบางอย่าง คุณจะเกิดไอเดียขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย เอางานนี้มาต่อกับงานนี้ เฮ้ย แล้วทำอันนี้นะ มันได้เงินเยอะแน่เลย มันได้เงินแน่เลย
อา
นี่คือความหมายหรือช่องทางนะคะ ในเรื่องงานทั้งหมดแล้วมันจะส่งผลในเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ค่ะ
โอเค
อืม
คราวนี้ตามแคปชั่นคืองานแปลกๆ
ใช่ค่ะ
เราอยาก control งานแปลกๆนั้นได้ยังไง อยากให้งานเรานิ่ง
อืม
งานเราราบรื่น ให้งานนั้นได้เป็นเงินเป็นผลประโยชน์ยังไง
อ๋อ
ควรเร่งยังไงนะครับ ดูจากไพ่อาจารย์ศรีได้นะฮะ
อา โอเคนะคะ อันนี้อาจารย์ศรีขออนุญาตนะคะว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่างานแปลกๆ แล้วงานที่ได้แล้วได้เงินเนี่ย
อืม
ถ้าเราต้องการเร่งล่ะนะคะ
เร่งให้เงินมันเร็ว อา
ใช่นะคะ เราจะมูยังไงนะคะ
อาใช่
ขออนุญาตนะคะ หน้าไพ่ใบแรก อา นะคะ นี่คือความหมายของการเดินทางนะคะ
อือฮึ
โดยเฉพาะการเดินทางไกล เพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็มิกกับที่อาจารย์ศรีบอกว่าดาวเกตมันคือต่างประเทศมันคืออะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาแล้วว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทาง จะเป็นตัวเราที่เดินทางก็แล้วแต่ หรือจะเป็นการโทรศัพท์หรือการติดต่อมาจากทางไกลก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
อันนี้คือความหมาย เพราะฉะนั้นเรานิ่งได้ไหม ไม่ได้
อืม
คุณต้องมีการติดต่อ คุณต้องมีการเปิดตัว คุณ
ครับ
สมมติถ้าช่วงนี้เราไปต่างประเทศพอดี อ่ะ คุณก็ถือโอกาสทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการเปิดตัวและเป็นการเคลื่อนไหว ความหมายอันแรกก็คือเราเสริมโดยการไม่อยู่นิ่งนะคะ
อืม
ไม่อยู่นิ่งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ
ครับ
ความหมายจิตใจก็คือนิ่งในการทำสมาธิแต่จิตใจอาจจะโฟกัสไปเลยว่า อืมอะไรที่ต่างประเทศมันน่าสนใจบ้างนะ
อืม
อะไรที่เฮ้ยในต่างประเทศมันมีอะไรบ้างนะ อาจจะไปส่องไปนู่นนะ เพราะว่าความหมายเนี่ยคือสามารถทางโซเชียลได้ด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้คือความหมายแรก มาดูความหมายที่สองนะคะ อ่า นะคะ โฟกัสไปเลยในเรื่องเงินนะคะ ความหมายบอกอยากเร่งใช่ไหม เฮ้ย มันก็ต้องคิดดิ โฟกัสไปเลยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เงินตรงนี้หมุนตรงนี้อะไรอย่างนี้ มันจะมีอะไรที่มันมีช่องทางมาให้เราได้ทำบ้างวะนะคะ
อืม
โฟกัสเรื่องสองคือการหาผลประโยชน์หรือคิดในเรื่องลาภผลรายได้ในการหมุนเงินบริหารจัดการเงินนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้คืออันที่สองนะคะ ขออนุญาตใบที่สามนะคะ ชัดเจน นี่คืองานใหม่ๆ งานที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคุณอาจจะต้องมีไอเดียในความคิดว่า
อืม
เฮ้ย งานอะไรที่เราสัมพันธ์เราแล้วควรจะได้ควรจะทำเป็นงานใหม่ เพราะหน้าไพ่คือเรื่องใหม่ๆ อะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นในเรื่องงานที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ครับ อืม
คุณอาจจะต้องคิดฝักใฝ่หาไอเดียหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาหาหรือเข้ามาทำให้คุณได้การเขาเรียกว่าเร่งทำให้มีงานแปลกๆแต่ว่าได้เงินขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้ก็คือเดินทางคิดในเรื่องเงินสามนะคะ
อืม โอ้
งานแปลกๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนโฟกัสค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะมูอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มอาจารย์หมื่นมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างใช่ใช่ใช่
อืม เสริมใช่ไหม เมื่อกี้การปฏิบัติเพื่อเร่ง คราวนี้มูเพื่อเร่งมั่งแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ อันดับแรกเลยที่อยากให้ชาวราศีสิงห์นึกถึงก็คือ
อืม
ศาลหลักเมือง
อ่า
นะครับศาลหลักเมือง พระพรหมนะครับซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทุกที่ที่ไปขอเนี่ย
อือฮึ
จะขอเรื่องเดียวเลยคือเรื่องงาน
อืม
นะครับ แต่ถ้าเป็นในทริคของกรณีของพระพรหมเนี่ย ก็คือสมมุติพระพรหมมีสี่หน้าใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าต้องการไปขอเพื่อเร่งรัดหนี้สินหรือว่าที่เกี่ยวกับทรัพย์สินนะที่ชาวราศีสิงห์มีโอกาสจะได้
อือฮึ ค่ะ
ให้ไปขอหน้าที่สอง
อา
ก็คือซ้ายมือเรา
เร่งรัดทรัพย์สิน
ใช่ หรือถ้าให้ชัวร์นะ ขอเรื่องเดียวที่เราต้องการเนี่ย แต่ขอครบสี่หน้าเลย กลัวจำไม่ได้ว่า ว่า เออ <chuckles> พี่หมื่นบอกหน้าไหนนะ เอาครบสี่หน้าเลยนะ
โอเค
โดนหน้านึงแหละ นั่นแหละ
<laughs> สมมุติจะขอเรื่องงานอะหนึ่งสองสามสี่
อ่า ใช่ ลำดับต่อมา
ค่ะ
ถ้าชาวราศีสิงห์เจองานแปลกๆ หรือว่าปรารถนาจะเจองานแปลกใหม่ต้องการความท้าทายนะครับ
อืม ค่ะ
ขอพรกับองค์บูรพกษัตรา บูรพกษัตรี
อาโอเค
นะครับ หรือถ้าชาวราศีสิงห์ทำงานประจำ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ทำงานท่าน
อืม
ขอโอกาสกับท่าน
อืม
นะครับ แล้วท่านจะได้โอกาสนั้น
โอเคอะเจ้าที่เจ้าทางเข้าใจแต่
ๆครับ
บางคนอาจจะไม่เข้าใจองค์บูรพกษัตรีกษัตราคือยกตัวอย่างหน่อยว่ายังไง
อืม พระแม่จามเทวีก็องค์บูรพกษัตรีใช่ไหม
อาโอเค อา
ส่วนองค์บูรพกษัตริย์ก็อย่างพระเจ้าตาก พระนเรศวรเสด็จพ่อรอห้า
อา โอเค
อย่างนี้นะครับ
ค่ะโอเค
หรือบ้านไหนเมืองไหนจังหวัดไหนที่มีแบบอนุสาวรีย์เจ้าเมืองก็ได้เช่นกัน
อาโอเคนะคะอย่าง
ครับ
โคราชอย่างเงี้ยเออ
อืมย่าโมใช่
อาโอเคๆ
อย่างกรณีย่าโมจะแนะนำนะ ตำหมากถวายท่าน ถ้าใครผ่านโคราชไปตำหมากถวายย่าหน่อยนะ
อืม
คุณจะเร็วมาก
อืมๆๆอาโอเคอาจารย์หมื่นไปมาแล้วนี่
ครับ ไปมาแล้ว ตำมาแล้วเนี่ย
เออเออนะคะอะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันนอกจากเรื่องงานอะมีอีกไหมราศีสิงห์เนี่ยนอกจากเรื่องงานแปลกๆมีอีกไหมอาจารย์หมื่น
ครับ มีอีกสองเรื่องที่อยากจะเสริมนะครับ
โอเค
เรื่องเพื่อน เรื่องสังคม และเรื่องเงินนะครับ
อาโอเค
ชาวราศีสิงห์เนี่ยในห้วงเวลาสองเดือนเนี่ย สิบสาม กันยาถึง เก้า พฤศจิกาเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนน่ะโดดเด่น
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าแค่เราโดดเด่น และที่สำคัญเนี่ย
อืม
ดาวประจำตัวเรากับดาวประจำตัวเพื่อนเนี่ยมัน มัน มันอยู่ติดกัน มันอยู่ติดกัน
อืม
มันไปไหนด้วยกันตลอดในช่วงเวลานี้
อืมๆ
เพราะฉะนั้นเพื่อนโดดเด่นเขาก็จะลากเราโดดเด่นไปด้วย
โอเค
แต่พอเราโดดเด่นเราก็พยายามดึงเพื่อนมาด้วย
อืม
มันจะเกื้อกันไปเกื้อกันมา
อืม
และท้ายที่สุดมันจะไปจบที่ไหน
โอเค
เงิน
อา
ได้เงินเหมือนกัน
โอเค
ถ้าเพื่อนมีกำลังมีสมอง เรามีกำลังพอจะลงทุนลงทุนให้เพื่อน
อืม
ถ้าเรามี มีมีสมองมีความคิดแต่ไม่มีทุนไปคุยเรื่องทุนกับเพื่อน
อือฮึ
มันจะเกื้อกันไปเกื้อกันมา
อืม อืม
มันจะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเกิดงานใหม่ๆ งานแปลกๆขึ้นมา ด้วยความแปลกของมันมันจะไม่ซ้ำใคร
อา
มันจะเกิดประโยชน์ใหญ่หลวงมาก
อา
นี่นี่คือเรื่องเรื่องโดดเด่นมาก แต่อย่าทิ้งเรื่องมูที่เราแนะนำ
อาโอเค
มันต้องมูก่อนนะ ต้องมูก่อนแล้วก็แล้วก็ทำเนี่ยมันจะไปเป็น
อา
step step
อาหรือ
มันจะโดดเด่นมาก
ใช่ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเรามีของนะ เพื่อนมีคอนเน็กชัน
ครับ
เออจัดไป
อืมนั่นแหละมันต้องช่วยกันด้านใดด้านหนึ่ง
อาโอเค
นะครับลำดับต่อมาก็คือในเรื่องของการเดินทาง
ค่ะ
อาจารย์ศรีบอกไปแล้วแหละว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกล
อือฮึ
ต้องเดินทางไกลให้ได้นู่นนี่นั่นใช่ไหมในมุมของผมผมจะบอกว่า
ค่ะ อืม อือฮึ
ให้เสริมในในเรื่องของการเดินทางไปด้วย
อา
เดินทางไกลไม่ได้ จังหวะนี้ไม่ได้ ไปไม่ได้ แผนแล้วไปไม่ได้
ค่ะ
เดินทางใกล้ๆเอาเคสก่อน
อา โอเค
อืม วางแผนไปยุโรปไปไม่ได้แล้วติดขัดไปมันข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อนบ้านข้างๆนี้ก่อน
อือฮึ อืม
เอาเป็นเคสไปก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดึงกลับมาเอง
อืมโอเค
นะครับ ในแง่ของการเงินหรือผลประโยชน์เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยอะไรก็ตามที่ที่ดิวด้วยตัวเอง คุยด้วยตัวเอง
อืม
ลงมือด้วยตัวเอง
อือฮึ
ปังแน่นอน
โอเค
ใช่ โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายเงินทองชัดเจน
อืม อืม
สายมูชัดเจน งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง ทัวร์เอยทัวร์สายมูเนี่ย
อืมอืม
คนที่ทำทัวร์แล้วไม่เคยทำทัวร์สายมูเลยสองเดือนเนี่ย คุณเจอทัวร์สายมูงานสายมูแล้วก็
อืม
ปัง
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากแบบมูแบบเป็นรูปธรรม เห็นภาพชัดเจนนะคะ
อืม
มันต้องมูแบบไหนบ้าง
โอเค
อืม
กลิ่นแรกเลยนะครับ กลิ่นพระแม่ธรณี
อา อันนี้เป็นรูปธรรม
ครับ อันนี้เอาไว้เวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เราไม่ได้บังคับนะ
อือฮึ
ว่า
อือฮึ
จะขอพรองค์นี้ต้องใช้น้ำหอมนี้สิ่งที่เราว่าไปไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางพระพรหมศาลหลักเมือง
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งบุรพกษัตราบุรพกษัตรี
อืม ค่ะ
ถ้าพรหมที่องค์ท่านได้พรหมที่ฐานท่านได้แล้วขอพรนั้นยิ่งดีนะครับขลังนักชะงัดนัก
ค่ะ
ส่วนอีกกลิ่นหนึ่งอยากจะแนะนำเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์
ค่ะ
ชาวราศีสิงห์แนะนำเลยว่าให้พกติดตัวไว้เลย
อืม
ฉีดไว้ที่ตัวเรื่อยๆ
อือฮึ
เดินผ่านหนุ่มๆสาวๆเฮ้ยคนนี้น่าสนใจจังฉีดเลย เสริมเสน่ห์เลยอ่าเดี๋ยวหันกลับหลังหันเดินตามเลย
<laughs> แบบเดินผ่านปุ๊บ ปุ๊บ อืม นะ เพราะว่าสะดุดน้ำหอมมันฉุนไง
อ่า
<chuckles>
จะไปคุยงานจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปคุยกับคนเจรจากับคนใช้น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมได้นะครับ
อืม อาโอเค เสริมเสน่ห์นะคะ เสริมเสน่ห์นะ
ขออวยพรให้กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ไม่ว่างานใด ๆ ที่เข้ามาหาชาวราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ไปติดต่อก็ตาม จะเป็นงานทั่วไปก็ตามงานแปลกๆงานใหม่ ๆ ก็ตามก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะอยากได้งานแปลก ๆหรือเรื่องแปลก
อืม
ๆ อะไรก็แล้วแต่นะ ขอให้รวบยอดมาที่การเงินของคุณเฮง ๆ ปัง ๆ ในช่วงนี้ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ